เจ้าพี่น้องเอ้ย ลูกทั้งเมียท่านได้มาจะตัดแต่ตัดอ้อยตัดคาก็ได้พี่น้องเอ้ยจนค่ำ ตะเวนตกดินเบิดเลยพี่น้องเอ้ยเหลืองหูเห่ออยู่พี่น้องเอ้ยตะเวน คืนนี้ก็จนเจ็ดโมงแลงจึงได้มา มินี่อีกพี่น้องเอ้ย สิได้ขวบเก่าพู้นแล้วพี่น้องเอ้ยเจ็ดโมงพู้นแหละสิได้มาอีกมินี่ก็ได้ ยังบ่เห็นมาอยู่พี่น้องเอ้ย กระโดดพู้นแล้วพี่น้องเอ้ย หนึ่งข้าวแลงพี่น้องเอ้ยหนึ่งค่ำ มาจากคนดินคนดอนเนาะพี่น้อง คนดินเขามาใส่หน้าบ้านพี่น้องเอ้ย เลยหนึ่งข้าวค่ำ น้องซิมเอ้ย เอิ้นแม่ดู เอิ้นเอิ้นไว้เอิ้นแม่ไว้ค่ำเลยจะเป็นตกดินเลยผู้เดี๋ยวยังคืนอยู่พี่น้องเอ้ย เอิ้นแม่ไว้ลูกพี่น้องเอ้ยแต่เป็นงามเลยพี่น้องเอ้ยตกดินแล้วก็ได้ค่ำมืดแล้วพี่น้องเอ้ย
ไปไปแม่ไปพุ่น
ผู้ผู้เจ้าว่าแม่นทั้งแม่นะผู้ผู้ผู้มาแล้วมาแล้วไปแล้วไปไปไปแม่นเลยนะผู้ ในไทยไพ่มาแล้วพี่น้องเออ ไพ่เมียงมาเลยฮะ แม่นบ่
แม่
ป้าตัวพี่น้องเอ้ย มืดอึมทึมเลยพี่น้องเอ้ย หากมาพี่น้องเอ้ย ป้าตัวธรรมดาพี่น้องเอ้ยผู้ นี่ มาแล้วพี่น้องเอ้ย เข้ามาพี่น้องเอ้ย จนค่ำจนมืดอีกพี่นี่ก็พี่น้องเอ้ยพอ ลูกสาวก็แล่นแล้วไปหลัด
กินเด้อ
จนค่ำจนมืดพี่น้องเอ้ย ธรรมดาพี่น้องเอ้ย
กูได้ส่งชื่อ
เขาคือเองค่ะ
แม่
คุณนี่
ได้ยังไง
นางนะนี่
เบื้องหลังเนี่ย
เอ็นอะไร
ได้เอ็นพี่น้องเอ้ย ได้เอ็นโลหนึ่งพี่น้องเอ้ย
งอกเลย
เอ็นเอ็นงัวพี่น้องเอ้ยโลหนึ่ง
เอ็นมาที่มาคอยหลา
โลเท่าไรเอ็นงัวนี่ บ่เอ็นโลเท่าไหร่
แต่ของน้องนะ โลหนึ่งโลหนึ่ง
โลเท่าไหร่
เบิ่งเบิ่งลูกเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ซื้อส่งพร้อม
โอ้
เสื้อ ซื้อเสื้อพี่น้องเอ้ย เสื้อกันหนาวพี่น้องเอ้ยมันหนาวแล้วพี่น้องเอ้ย
เอาเลย
คือก็ซอยผมสองผืนสามผืนหนาว นางจิวได้ยังซะ นางเนียได้เสื้อนางจิวได้ส่ง
อ่าอ่าอ่า
อ่าตัวพี่น้องเอ้ย
กินเบิร์ดแล้วแม่
อ่าน้องเด้
ตัดอ้อยก็แต่ละมื้อก็ได้แบบนี้แหละพี่น้องเอ้ยแต่เครื่องกินแล้วก็
อย่า เอาจะไปกับ กินน้ำกัน กินน้ำกัน
งานซื้อส่งซื้อเสื้อแน่หากันซื้อส่งซื้อเสื้อมินี่พี่น้องเอ้ย แต่ละมื้อก็โฮมมีซื้อข้าวซื้อน้ำพี่น้องเอ้ย
เอา
วาดนี่ก็ซื้อผ้าแน่
เอา
ผ้า
อยากได้
ในเรื่องบ่ตัดผ้านี่มีนี่ผ้าใหม่พี่น้องเอ้ยหกสิบพันผู้ผ้านี่ก็ แพงพี่น้องเอ้ย
เสื้อ
มีแนวแพง
คือกัน
ก็พอดีแล้วอันนั้นน่ะ
ส่งมันนี่มัน
นางลิงได้ยังนางลิง
ส่ง
ได้ส่ง อ่าทางนางลิงได้ส่ง
ส่งมัน
อยู่เฮือนไปโรงเรียนแกดินพี่น้องเอ้ย
ที่ได้ยินสูง
น้องลิงน้องยิงเหยา
เมนูไปบุญได้
เอ้ยมึงเจอ
น้องไปบุญ
มึงส่งมึงส่ง บ่ได้กูมึงช่วยยีนไปแล้วกู
เบิดหลายแสนเติบเหมือนกันเนาะ
ไปแล้วเวียน
มันตัดอ้อยเบิดแต่ละมื้อบ่ได้
เออ
ยังพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวนี้อย่าดื้อ
งูมันอยู่ในเงาอ้อยบ่
นี่มันเอาอ้อยนะ
นายใช่หารูปงูน่ะถ่ายมาบ่ฮะ
อืม
เบิ่งฮะ พี่น้องป้าลุงเบิ่งดู
ตัดแล้วพอแห้ง
มันอยู่ในเงาอ้อยพี่น้องใส่เบิ่งอ่าจ้ะใหญ่เลยซะเนาะ
มันเลยไข่ งูไม่ไข่ไข่อยู่เต็มท้อง
หายจนเต็มท้อง อ่าพี่น้องปุ๊อยู่ในเงาอ้อยเลยพี่น้องเอ้ย
แม่
โอ้ ตัวบักใหญ่หนึ่งพี่น้องเอ้ย อ่าตัวมันนอนในเงาอ้อยพี่น้องเอ้ย สวาบกลับหลบพอแห้งพี่น้องเอ้ย
แม่
ยังน้อยเดียวใช่นะของมือสิตัดอ้อยเนาะ
เออ
ป้าคนดำมากจริง
เขี่ยใบใบหนึ่ง
ลายตำถวายพี่น้องเอ้ย
อ่าไม่นุ่ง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 ไม่
แล้ว นี่ มาทำกันเลย
พิลึกพิลึกพิลึกพี่น้อง
โอ้ยลูกใส่จะนุ่ง
มาทำเบิ้ง
ใส่จะนุ่งเสียงงาม
เอาเอา เอาเมีย
แก้วเสือใหม่
มึงน่ะคนโยงนี่
ใส่เสื้อนางซิมได้ตัวใหม่บ่นางซิม
เอ๊
คนคน
โอ้ได้เสื้อ
ที่
คน
ใหม่อีก
นุ่งเสือ
น้อย
นางซิมก็ได้
ใหม่ได้ค่ะที่นุ่งได้ค่ะอ่ะแก้ว
ให้คน
ที่นุ่งเลย
มันนี่แก้ว
มาขอสั่ง
พี่น้องเอ้ย
แก้วที่นุ่งเลยค่ะอาจาก
กัน
ได้พูละโต
นุ่งอยู่ค่ะ แม่บอกก็ได้คืนนี่
ทางน้องยิงยาวทางน้องลิงก็ได้ส่งพูละโต
แม่ว่า บ้าขี้ดินที่บอกนี่นะ
ทางเอ้ยก็ได้ เสื้อพูละโต
อ่าไม่นุ่งให้ไม่นุ่งให้นี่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 
ทางน้องซิมก็
เจอ
นี่นี่ละ
ได้เสื้อกับส่ง
อาก่อนลูกไม่นุ่งให้อ่ะเสืองามนี่นางนี่
ชุดหนึ่งพี่น้องเอ้ย
แม่ยิ้มบ่อย่แม่
นี
เป็นมินิวันตลาด่นัดเด้ทางแกงแฮดพี่น้องเอ้ย
นี ตืบ
แล้วก็ซื้อมาเลย
ตืบ อ่ะใช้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 
มาตัดอ้อยแล้วก็ลงตลาดเลยแล้วก็ซื้อมาเลยพี่น้องเอ้ย
ปุรีบหรือน้อยบะนี่
แม่
ปุรีบลูก
อ่า
แม่
โอ้
แต่ความงาม
เมื่อคืนนี่แม่บ่ไปบุญบ่
งามไหนเอองามนี้
อืม งามนี้ว่ะ
เมื่อคืนนี่ก็ไปบุญ
พี่น้องเอ้ย
โดยสองมือ
เด้เบิ้งกึ๊บใส่ส่งมันนี่ใส่ส่งใส่ส่งมันนี่
ไปส่งงามมึงดู
ส่ง เตรียมจะใส่ส่งแล้วค่ะ
มื้ออื่นนี่ก็ได้ไปบุญ
แกะเอา อ้าวบัดนี้อ้าเลยบัดนี้ ลูกเขาจะใส่ส่ง อืม
โลกงามดี
อืม เห็นหมูได้เลย
ไปส่งงามแล้วพี่น้องเอ้ย
อ้าได้ส่งงามเลยลูก
อ่าแต่พี่น้องเอ้ยบัดนี้
อยากไป
อ่า
เอาไอ้ตกน้องแห้งไร
เอา ตีน้องแห้งหลาย
ส่งเสื้อใหม่ก็แต่แต่เอ้ยใหม่ซื้อมาให้พุ่นแหละกับไอ้ แลนดี้ จากก็ได้วันนี้ มื้ออื่นนี่ก็เป็นบุญใหญ่พี่น้องเอ้ยบุญกฐิน ในบ้านนี่แหละพี่น้องเอ้ย
อ้าว
ในวัด
ปลาปลา
ยาแก้ว วัดสังศาสนาพุทธพี่น้องเอ้ย
บ่แม่เลี้ยให้บ่
เป็นบุญกฐินพี่น้องเอ้ย
อืม
มือสิเพิ่งสิเทียนมื้ออื่นมื้อฮื้อมื้อโฮมพี่น้องเอ้ย ก็สิหยุดตัดอ้อยก่อนพี่น้องเอ้ยสิไปตัดอ้อยรับจ้างอีกแหละหยุดลิ้นบุญก่อน
ส่งเสือพอดีรถนะนะ
ของเฮาอ่ะพอดีง่ายกว่าส่งพ่อ
บ่ฮื้อพี่น้องเอ้ยมื้อโฮมมื้ออื่นสิได้ไปตัดอ้อยคือเก่า
เยี่ยม เออ ส่ง
บ่หลายยายห่างเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดกินกินข้าวก่อนพี่น้องเอ้ยซื้อ
ส่งอาหารงามกว่าเลยได้ ส่ง
เอ็ดมาโลหนึ่งพี่น้องเอ้ย
แม่ที่ไหนน้องแม่ใส่ที่มีผมจะ
ไหนบ่
ไปนั่นก่อน
เตือนในมือ งามเลยน้องแม่
เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก่อนพี่น้องเอ้ยนี่เอ็ดโลหนึ่งพี่น้องเอ้ย เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก่อน
ยาเบิดเลย เอาเดี๋ยวไปนะ
ซอยซีนเฮ็ดกินข้าวแลงก่อนพี่น้องเอ้ย ซอยขั่วแล้วก็สิลาบพร้อมพี่น้องเอ้ยลาบเอ็นนั่นแหละพี่น้องเอ้ยสิลาบน้ำ เพราะว่าอยากเนาะพี่น้องเนาะ ขั่วให้ลูกแน่แล้วก็สิลาบดิบแน่พี่น้องเอ้ย โดนพ่อตัวหนึ่งเนาะพี่น้อง หลายมือแหละ ซื้อสิ้นสดมันแพงพี่น้องเลย ใช้ซื้อเอ็นเศษนี่แหละมาซอยเอาซีนมาเอ็นนี่ก็โลหนึ่งเจ็ดสิบพูดเลยพี่น้องเลย โลหนึ่งเจ็ดสิบพัน ก็บ่ถูกนะ แพงกันพี่น้องเลย อาจจะว่ามันนั่น อยากมีซีนแน่พี่น้องเลยเอ็นก็ได้ มันบ่แม่นสิเอ็นต้นยอดมีเพราะไปเลย เอ็นติดซีนแน่พี่น้อง เดี๋ยวมันจะติดซีนเนี่ยพี่น้องเอ็นก็ได้เด้ ก็ซอยเอาเนาะพี่น้องเนาะ ซอยแต่ซีนมันแล้วก็ ลาบดิบพี่น้องเลย คืออยากแห้งขนาดพี่น้องเลยโอ้ยมีแห้งเลยพี่น้องเลยได้กินซีนนี่ มักกระแทะพี่น้องเลย มักอะไรรอมักซีนนี่ อ่าตัว หลายเต๋อพี่น้องไอ้โลหนึ่งก็ได้บุญนี่ก็เจ้าก็ขากงัวอยู่พี่น้องเลยบ่ได้น้ำหมูดอก ว่าเงินกะ จงไม่ซื้อข้าวน้ำพี่น้องเลย แต่ว่า บ่มีงานมีงมบัดนี่บ่ได้ข้าวกินพี่น้องเลย บ่ได้แล่นซื้อข้าวน้ำ กินไก่กันโดนๆได้กินเท่านึงพี่น้องเชื่อเลยซื้อเอ็นเศษเอ็นยังมากิน อยากเป็นเนื้อสดเป็นโลพอแล้วพี่น้อง งานเงินคำเนาะพี่น้องเนาะ กินที่ดอกกับโดน กินที่หนึ่ง กินสดนะพี่น้องเลย มาซอยเอาตัวมันมีซีดพี่น้องเลย เล็มเอา เจ้าฟองน้ำแข็งแข็งก็มัด นี่ฮักก็เลือกแล้วพี่น้องเลยเลือกแต่ซีนมัน สีลาบดิบพี่น้องเลย ใส่ข้าวครับ ข้าวค่ำ มาแต่คนคนดอน แต่เก้าโมงแรงคนไหนจะกินข้าว พี่น้องไม่ได้กินอยู่ แล้วก็นอนเมื่อยเขาก็นอนเลยพี่น้องเลย ดูกับเมียก็ได้ มาเมื่อยนอนนะ สวยกินให้สู้กินพี่น้องเลย น้ำใน ซอยออกแล้วก็ได้พี่น้องเลย ซอยแต่ซีนนอกก็ได้ นี่จะเอ็นมันทางนี้เลยจะเอ็นอย่างเดียวพี่น้องเลย ซีนติดดึกหน่อยซีน ซอยออกมีแต่ซีนพี่น้องตรงนี้ สิลาบดิบพี่น้องเลยแซ่บๆกันเด้อพี่น้องเด้อ ทางฝั่งลาวฝั่งไทยทางต่างประเทศพี่น้องเลย เขากินน้ำตอนแรกนำกันพี่น้องเลยแซ่บๆกันเลยพี่น้อง ซอยก่อนบัด ซอยก่อนพี่น้องบัด เริ่มซอยก่อน ซอยก่อนพี่น้อง ซอยหยาบแน่และเอ็นมันพี่น้องเลย สิ้นติดเอ็น เป็นน้ำมันมัน โอ้ผ้ากับเรือเขาพี่น้องเลย ลาบแซ่บจักบาทพี่น้องเอ้ย เมื่อคนดินคนดอนแล้วมากินลาบสิ้นป้าโตมีแห้งเอายาวแท้เลยพี่น้องเอ้ย ไตตามเส้นตามเอ็นไปแท้เด้อ ต่อชีวิตชีวาไปอีกพี่น้องเอ้ย อ้าต้องหมักแท้พี่น้องเอ้ย มาพี่น้องมากินข้าวนำกันพี่น้องมาทางประเทศลาวประเทศไทยทางต่างประเทศพี่น้องเอ้ยทางประเทศอเมริกาทางเยอรมันพี่น้องเอ้ย
ยิงไฟ
ทุกประเทศแหละพี่น้องเอ้ยข้าวกินน้ำกันลาบซีนพี่น้องเอ้ย แล้วก็มีต้มเนี่ยพี่น้องเอ้ย ลาบเอ็นมันพี่น้องเอ้ย
ยับมาดิ
เอ็นมันอะไรก็ซอยเอาแต่ซีนมันแล้วก็มาลาบลาบดิบพี่น้องเอ้ย แซ่บกันจักบาทพี่น้องมา แซ่บกันเลย เด้อออกมาเด้อออกมาเด้อ ข้าวยำแมลงพี่น้องเอ้ย บ่กินหม้อออกมาเด้อ เอิ้นทางลูกออกมาพี่น้องเอ้ย
ป้าลุงกดไลค์กดแชร์ให้น้องยิงยาวในเด้อ ให้เจ้าร่ำรวยไปเมื่อหน้าเด้อโอเค